อ้าวครับวันนี้เราก็อยู่ใน Reposter โอเค ทุกคนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพราะฉากจากนี้จะเป็นฉากที่น่ากลัวมาก ผมได้เข้าลองมาดูเกมละ สวัสดีครับ ตรงนี้มีโทรศัพท์ โอเค อุ้ย หน้าจอมันหมุนเร็วมากอะ่ะ ผมขอตั้งค่าได้ไหมอ่ะ มีแต่โน้ตอ่ะ อ๋อ นี่คือตั้งค่า โอเค เดี๋ยว loading อย่าบอกนะเผลอกดออก โอเค ไม่เป็นไรฮะ มัน save ให้เมื่อกี้ นึกว่ากด โอ้โห มัน save ให้ตอนนี้ โอเค ลุกสิ ลุก ไอผีตัวแรกอะจริงๆผมเห็นไปนานละ เฮ้ย แน่จริงใส่กูเลยปะ
Странно, дверь закрыта.
โอ้โห
Странно, дверь закрыта.
โอเค แป๊บหนึ่งได้ไหม High low back โอ้โห ไม่มีอ่ะ มันไม่มีปรับความลื่นของ เอาไว้ทีหลังแล้วกัน เสียงเหี้ยอะไรอ่ะ ใจเย็น
Странно, дверь закрыта.
เฮ้ย
Странно,
เปิดประตูดิ โอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันไม่เปิดประตูให้ผมอ่ะ มาแล้ว ผมมีมือด้วยนะ เห็นไหม มือดำๆ ฮัลโหล สวัสดี
The number you have reached is not in service. This is a recording.
อ้าว สายนี้ไม่ได้การตอบรับ ตึ๊ดๆอุ๊ย ไม่มีแบตโทรศัพท์ อุ้ยเหี้ย พ่อมึงอะ อะไรอะ อุ้ย อะไรมึง เอาดิ หลอกกูดิ มาดิ หลอกดิ หลอกสิครับ รออะไรล่ะ อุ้ย มันเอากูอีกแล้ว มันจะเอาประตูอัดหน้ากูจนพังเลยไหมล่ะ อ๋อ ผมรู้แล้วทุกคน เพราะอะไร ฉากนี้มันถูกตั้งแบบอัตโนมัติฮะ พอเราออกไปใช่ไหม ประตูมันก็จะปิด เฮ้ย เราเข้าห้องเดิมไม่ได้แล้ว กูรู้ ปิดดิ ไม่ปิดอ่ะ เออ สวัสดีครับ เฮ้ย นั่นช่องอะไรอ่ะ ใช่ช่องของผมหรือเปล่า ไม่น่าใช่ เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ยคัน ร้อนด้วยตอนนี้ อากาศร้อนมากเลยเมืองไทย เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย ดูได้ ใต้นี้มีอะไรไหม ไม่มี อ๋อ แปลว่าสิ่งของนี้สามารถดูได้สินะ นี่ไง แปลว่ามีรหัสลับอยู่หรือเปล่า ไม่ มีรหัสลับใต้นี้ไหมอ่ะ ไม่มีหรอ กระจกอ่ะ มีผีไหม ส่วนอันนี้ดูได้ไหม ได้ ข้างในล่ะ เหมือนจะไม่มีอะไร ใต้ฝานี้ไม่มีรหัส เพดานไม่มีผี โอ้ย ผมว่าเราควรปรับกราฟิกมันลงหน่อยไหม High พอไป Medium อุ้ย ถ้าปรับ Medium มันรู้สึกว่า เอ้า ชิบหาย ค้างเลย รู้สึกว่าภาพมันจะ low ขึ้นอ่ะ เอา High ดีกว่า ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่ามัน low ขึ้นขนาดไหน ไม่ได้ low ขึ้นขนาดนั้นฮะ เอา Medium ก็ได้ อะไร อ๋อ อะไรที่ตกคือ หนังสือเล่มนี้สินะ ห้องโคตรมืดเลยอะ เดี๋ยวไปห้องนี้ก่อนแล้วกัน รหัส เสียงอะไรครับ หมุนไงอะ อุ๊ยอุ๊ย ผมหมุนนี่ อะไรครับผมหมุนอันนี้อยู่ หมุนไงอ่ะ โอ้ยนี่ไง ตรงนี้เหมือนมีเสียงดังแกรกเหมือนหมุนอันนี้เลย แป๊บแป๊บผมหาเสียงแป๊บ หาอยู่ไหนวะ ผมเหมือนได้ยินเสียงตัวตลก ถ้าตายนี่คือกูไม่เอานะเฮ้ยไอ้ส้นตีน แน่จริงก็มา ไม่อยากหันหลังกลับไปดู อ๋อนี่เป็นเตียงนอนฮะ โอเค อันนี้อะไรอะ อะไรหน้ากากหรือว่าชาม อ๋อ อันนี้คือส่วนประกอบของอันนี้สินะ อันนี้อีกแล้วเหมือนเป็นก้อนอะไรสักอย่าง อย่าเจอผีแล้วกัน โอเค ยังไม่อยากเจอผีครับอุ๊ยอันนี้คือใบอะไรสักอย่าง กูขออ่านโน้ตก่อน ดีนะที่มันยังให้ผมอ่านโน้ตอะ อะไรอะ408022030อย่าบอกนะว่ารหัส ใช่ไหม40 80 20 30ผมชอบขึ้น รถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเหนือ ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมเหมือนไม่มีอะไรอีกแล้วใช่ไหม แบบภาพปริศนาอะไรประมาณเนี้ย ไม่น่ามีแล้วนะมันคือภาพของหอยทาก กับอะไรสักอย่าง ใช่ไหม ฝั่งนี้เหมือนจะมีอะไรอ่ะ ใช่ใช่ฝั่งนี้มันอ๋อเลขอ๋อก็เลขตรงนี้นี่หว่า โอเคกลับไปเปิดรหัสดีกว่า ผมชอบเล่นเกมผีแต่ผมไม่ชอบผี แน่จริงก็มา โอเค40หมุนไง มันหมุนไงอ่ะ ผมต้อง มันมีปุ่มให้ตรงนี้ อ๋อ คือไงวะ หมุนลง ไปนะ หมุนไป 40ไม่ได้ พระเจ้าช่วย อ๋อ 40แล้วไงต่อ 40สิ อ่ะฮะ 40แล้วไงอ่ะ เอ้า หมุน มันหมุน เลื่อน มันเลื่อนเพื่อหมุนฮะ 40เป๊ะๆหน่อย 40เป๊ะๆ เป๊ะ เป๊ะหน่อย เอา 41ใช่ไหม เอ้า ชิบหาย หมุนยากอ่ะ โคตรยากเลย เอ้า เวลาผมจับสองมือมันจะเลื่อนขึ้น มันจะเป็นเลื่อนลง เวลาจับอีกมือนึงมัน เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง อ้าว อะไรวะ ไม่เข้าใจฮะ เดี๋ยวผมขอเอาคำข้างล่างไปแปลก่อนนะ เฮ้ย ผมเปิดได้แล้ว มีเหมือนเทปนะ โอเคนะทุกคน ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์ กด Subscribe ให้กูก่อน กูจะมาต่อ โอเคนะทุกคน ผมแก้อันนี้ประมาณ 10 นาทีอ่ะ เผื่อจะแก้ได้ เอาจริงมันแก้ไม่นานหรอก แค่ผมไม่รู้ว่ามันเลื่อนยังไงนะ โอเค ผมบอกแล้วนะว่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วย บ๊ายบาย